ลาบปลาดุกพี่น้องเอ้ย ผักเต็มพาข้าวเลยพี่น้อง โอ้ แซบๆ นำกันเด้อ อาหารผักวันนี้พี่น้อง ผักกระถิน ทั้งยอดทั้งหน่วยพี่น้อง ชะอม มะเขือพี่น้อง โอ้ ใส่กับข้าวแซบๆ เลยนะพี่น้องเนาะ มาเด้อ ทางไกลทางไกลพี่น้อง จวดๆ นะพี่อ้วน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้ลาบปลาดุกข้นๆ เลยแหละพี่น้องเอ้ย ไปทำให้ดูเลยพี่น้อง จัดการเลยพี่น้อง ข้าวสวยร้อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสวยอยู่ วันนี้เอาข้าวสวยพี่น้อง มะเขือพี่น้อง มะเขือ มะเขือหลากหลายมะเขือเลยพี่น้อง มาจิ้มพร้อมพี่น้อง ชะอมก็มีพี่น้อง ชะอม ผักกระถิน อาหารบ้านๆ เลยพี่น้องเอ้ย วันนี้แซ่บๆ นะพี่อ้วนเด้อ โอ้ ยอดพร้อมพี่น้อง ยอดกระถิน วันนี้อาหารเมนูเพื่อสุขภาพเลยพี่น้องวันนี้ อาหารผักๆ พี่น้อง ข้าวสวยร้อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย มา มา ทางไกลทางไกลแซ่บๆ นะพี่อ้วน พี่น้อง ผักกระถินบ้านเฮาพี่น้อง จวดๆ เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นะพี่อ้วน ก่อน ผักชะอมพี่น้อง เมนูบ้านๆ เลยพี่น้องวันนี้ แซ่บๆ ผักหลายๆ เต็มพาเลย พี่น้อง แซ่บ พี่น้อง แซ่บขนาด พี่น้องเอ้ย ผักหลากหลาย มันแซ่บพี่น้อง มือพี่น้อง มือ ก็ถึง มาเด้อพี่น้อง อาหารเมนูแบบนี้เนี่ยแซบๆเลยพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านๆพี่น้องแซ่บครับ คืออะไรพี่น้อง ลูกน้อยพี่น้อง เขือม่วง เขือน้อย พี่น้อง แซ่บครับ ลูกละคำคำละลูก ผักกระถินนี่พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องแซ่บกินเป็นลาบปลาดุก พี่น้อง โถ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  วิถีบ้านๆเลยนะพี่น้อง กินแบบวิถีบ้านๆแซ่บๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องอะไรมากมายเลยพี่น้อง ลาบปลาดุกแซ่บๆแข็งๆ เยี่ยม มัน พี่น้อง เดี๋ยวมะเขือแซ่บ ลูกคำคำละลูกพี่น้อง ข้าวเหนียวนะพี่น้อง ข้าวเหนียวไม่ได้หุงพี่น้อง ข้าวเหนียวไม่ได้นึ่ง พี่น้อง ข้าวเจ้าเด้อ ข้าวเจ้าก็แซ่บกัน ใส่กับลาบปลาดุกแซ่บคัก ข้าวร้อนๆเลยพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย กรอบ มะเขือกรอบดีพี่น้อง ข้าวหมดจานเลยพี่น้องอ่ะ แมงวันพี่น้องเอ้ย เมนูผักหลายนี่แซ่บพี่น้องเอ้ย ก็ลาบปลาดุกนี่แซ่บเลย ข้าวสวยร้อนๆ โอ้ เมนูนี่แซ่บมาก พี่ว่ากินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยครับ ลาละครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม